สวัสดีค่ะพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันอีกแล้วนะคะพบกับครูไอนะคะเช่นเคยเลยนะคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในหน่วยใหม่นะคะเรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้สำหรับเรื่องการคูณและการหารกันหน่อยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะเรื่องที่เราจะเรียนนะคะประกอบไปด้วยสี่หัวข้อด้วยกันนะคะหัวข้อแรกนะคะตารางคูณและแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณการหารด้วยจำนวนเดียวกันนะคะหัวข้อที่สองนะคะตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารหัวข้อที่สามค่ะการประมาณผลลัพธ์ของการคูณและหัวข้อสุดท้ายในหน่วยนี้นะคะก็คือการประมาณผลลัพธ์ของการหารนั่นเองค่ะและเรื่องแรกนะคะแน่นอนตารางคูณและแบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณการหารด้วยจำนวนเดียวกัน มาดูมาตรฐานการเรียนรู้ก่อนนะคะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะตัวชี้วัดที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับเก้า ค่ะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลักสองจำนวนที่มีผลคูณไม่เกินหกหลักและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินหกหลักตัวหารไม่เกินสองหลักค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อที่หนึ่งอธิบายการใช้แบบรูปในการคูณจำนวนหนึ่งหลักและการหารที่ตัวหารมีจำนวนหนึ่งหลัก ข้อที่สองคำนวณหาผลลัพธ์โดยใช้แบบรูปในการคูณจำนวนหนึ่งหลักและการหารที่มีตัวหารที่มีหนึ่งหลักค่ะข้อที่สามเห็นคุณค่าของการใช้แบบรูปในการคูณจำนวนหนึ่งหลักและการหารที่ตัวหารมีหนึ่งหลักเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ อันดับแรกนะคะครูไอจะพาเด็กๆไปดูตารางคูณนะคะตารางคูณนะคะประกอบไปด้วยแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ ตามนี้เลยนะคะบนกระดานของเรานะคะ จะเห็นได้ว่านะคะผลคูณนะคะหนึ่งคูณหนึ่งเราได้หนึ่งนะคะ สองคูณสองเราได้สี่ สามคูณสามเราได้เก้า นักเรียนช่วยครูไอดูนะคะแล้วสี่คูณสี่ ห้าคูณห้าไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เท่าไหร่บ้างนะคะช่วยกันตอบนะคะสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่คะ สิบหกนะคะดูจากตารางคูณได้เลยเนาะห้าคูณห้าเราได้ยี่สิบห้าและหกคูณหกล่ะคะถัดมา เก่งมากค่ะเท่ากับสามสิบหกค่ะเจ็ดคูณเจ็ดเท่าไหร่คะ ถัดมานะคะดูในวงกลมสีเหลืองนะคะตัวถัดมาก็คือสี่สิบเก้า แปดคูณแปดก็คือหกสิบสี่ เก้าคูณเก้าก็คือแปดสิบเอ็ด สิบคูณสิบก็คือหนึ่งร้อย สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และสิบสองคูณสิบสองก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เห็นไหมล่ะคะในการดูตารางคูณไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ และตารางคูณนะคะนอกจากที่นักเรียนได้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะคะตารางคูณของเราก็ช่วยหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปได้ด้วยนะคะไปดูตัวอย่างที่กรอบสีเขียวนะคะห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบ หกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปด เจ็ดคูณแปดเท่ากับห้าสิบหกแล้วแปดคูณแปดเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆนึกภาพตารางคูณไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้ ก็คือหกสิบสี่นั่นเองเก่งมากเลยค่ะ ไปดูกรอบสีชมพูนะคะเก้าคูณหกเท่ากับห้าสิบสี่ แปดคูณหกเท่ากับสี่สิบแปด เจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสองแล้วหกคูณหกเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆนี่มีคนตอบได้เลยทันทีนะคะก็คือเท่ากับสามสิบหกนั่นเองเก่งมากๆเลยล่ะค่ะเอาล่ะมาดู กรอบสีเหลืองนะคะให้ตารางคูณมาช่วยหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปของการหารบ้างดีกว่านะคะหกสิบสามหารเจ็ดเท่ากับเก้า ห้าสิบหกหารเจ็ดเท่ากับแปด สี่สิบเก้าหารเจ็ดเท่ากับเจ็ดแล้วสี่สิบสองหารเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะแบบรูปนี้เก้า แปด เจ็ดตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น หกนั่นเองนะคะนี่คือการสังเกตแบบรูปง่ายๆนะคะแล้วก็ใช้ตารางคูณมาช่วยได้นะคะเด็กๆไปดูกรอบสีม่วงพร้อมครูไอเลยดีกว่าค่ะสามสิบสามหารสิบเอ็ดได้สาม สี่สิบสี่หารสิบเอ็ดได้สี่ ห้าสิบห้าหารสิบเอ็ดได้ห้าแล้วหกสิบหกหารสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะสาม สี่ ห้าแน่นอนว่าอีกตัวหนึ่งย่อมเป็น หกนะคะเก่งมากนะคะนักเรียนมีการสังเกตที่ดีมากๆเลยนะคะในแบบรูปทั้งสามารถดูจากแบบรูปแล้วก็ให้ตารางคูณมาช่วยได้นะคะ เอาเป็นว่าเราสรุปแบบรูปนะคะของจำนวนที่เกิดจากการคูณการหารด้วยจำนวนเดียวกันนะคะเราสามารถใช้ตารางคูณช่วยหาจำนวนที่หายไปหรือจำนวนถัดไปได้เยี่ยมยอดเลยใช่ไหมล่ะคะตารางการคูณช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ มาถึงกิจกรรมกันดูบ้างนะคะครูไออยากให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะกลุ่มละ สามถึงสี่ คนสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านช่องแชทหรือช่องทางที่เด็กๆคุยกันได้เลยนะคะแล้วส่วนที่ใครที่เรียนออนไซต์นะคะสามารถจับกลุ่มกลุ่มละ สามถึงสี่ คนได้เลยค่ะ จับกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมารับบัตรแบบรูปในการคูณการหารอย่างละหนึ่งแถบนะคะช่วยกันหาคำตอบในกลุ่มแล้วก็เขียนคำตอบลงในกระดาษเปล่านะคะหลังจากนั้นครูไออยากให้เด็กๆช่วยสลับผลงานกับกลุ่มอื่นเพื่อให้ตรวจสอบและแก้ไขร่วมกันค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้ตัวแทนกลุ่มที่นำเสนอผลงานที่ดีงามนะคะในผลงานของนักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะเราคัดมาหนึ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะได้แบบรูปก็คือสองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สามคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบเอ็ด สี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดแล้วห้าคูณเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ ดูจากตารางการคูณช่วยเราได้เยอะมากๆเลยแล้วเพื่อนตอบว่าอะไรเอ่ย สามสิบห้าเป็นคำตอบที่ถูกไหมคะเด็กๆถูกต้องค่ะโอ้โหเพื่อนๆดูตารางการคูณใหญ่เลยใช่ไหมคะ ไปดูตัวที่สองค่ะแบบรูปการหารนะคะหกสิบสี่หารแปดเท่ากับแปด ห้าสิบหกหารแปดเท่ากับเจ็ด สี่สิบแปดหารแปดเท่ากับหกแล้วสี่สิบหารแปดเท่ากับเท่าไหร่ เพื่อนตอบว่าห้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โอ้ทุกๆคนเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วมาดูแบบทดสอบกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเด็กๆจะได้กี่คะแนนไหนลองตอบไปพร้อมๆกับครูไอแล้วให้คะแนนตัวเองเลยนะคะว่าตัวเองทำได้มากน้อยแค่ไหนไปชมข้อแรกกันเลยค่ะห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ เจ็ดคูณสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแล้วช่องสี่เหลี่ยมนี้คือจำนวนใดตัวเลือกที่หนึ่งคือยี่สิบสี่ตัวเลือกที่สองคือยี่สิบแปดตัวเลือกที่สาม สามสิบและตัวเลือกที่สี่ สามสิบสองมีใครตอบได้บ้างคะโอ้โห คุณครูยังถามไม่เสร็จเลยมีคนยกมือแล้วทันทีเพราะว่ามองออกง่ายมากเลยค่ะเจ็ดคูณสี่ในช่องสี่เหลี่ยมก็คือสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะตัวเลือกข้อที่สองก็ตอบยี่สิบแปดใช่ไหมล่ะคะเก่งมากๆเลยนะคะไปดูวิธีคิดของเพื่อนๆเลยนะคะจากตารางคูณช่วยหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปดังนั้นเจ็ดคูณสี่ในช่องสี่เหลี่ยมก็คือเท่ากับยี่สิบแปดนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยนะคะข้อนี้ใครไม่ทันไม่เป็นไรรีบไปดูข้อถัดไปใครทำได้รีบยกมือเลยนะคะข้อถัดไปมีอยู่ว่าเจ็ดสิบสองหารเก้าเท่ากับแปด หกสิบสามหารเก้าเท่ากับเจ็ด ห้าสิบสี่หารเก้าเท่ากับหัวใจแล้วหัวใจดวงนี้คือจำนวนใดคะ ข้อหนึ่ง หกข้อสอง ห้าข้อสาม สี่และข้อสี่ สามคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เท่าไหร่คะ ข้อหนึ่งก็คือหกนั่นเองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ไปดูแนวคิดกันดีกว่าเลยนะคะ เจ็ดสิบสองหารเก้าเท่ากับแปด หกสิบสามหารเก้าเท่ากับเจ็ดและห้าสิบสี่หารเก้าคำตอบที่ถูกต้องก็คือหกนั่นเองแสดงว่าหัวใจของเราก็คือหกนั่นเองนะคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆและข้อสุดท้ายของวันนี้หลายคนอาจจะตอบถูกสองข้อแล้วเมื่อสักครู่ข้อนี้จะเป็นการตอบถูกข้อที่สามนะคะส่วนใครที่ยังไม่ถูกมาดูข้อนี้พร้อมกันค่ะเก้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับเก้าสิบเก้า แปดคูณสิบเอ็ดเท่ากับแปดสิบแปด เจ็ดคูณสิบเอ็ดเท่ากับสามเหลี่ยม หกคูณสิบเอ็ดเท่ากับดาวและสามเหลี่ยมกับดาวเนี่ยคือจำนวนใดกันล่ะคะข้อหนึ่งสามเหลี่ยมคือหกสิบหกและดาวคือห้าสิบห้าใช่หรือเปล่า ข้อสองสามเหลี่ยมคือห้าสิบห้าและดาวคือหกสิบหกเอ๊ถูกไหมนะ ข้อสามสามเหลี่ยมคือหกสิบหกและดาวคือเจ็ดสิบเจ็ด ติ๊กตอกติ๊กตอกขอคิดก่อนนะ และข้อสุดท้ายสามเหลี่ยมคือเจ็ดสิบเจ็ดและดาวคือหกสิบหก เริ่มเลยค่ะใครตอบได้ยกมือเลยค่ะ ตอบข้ออะไรคะ ข้อ สี่เพื่อนตอบข้อสี่ทุกคนว่าไงคะ โอ้โหทุกคนได้คำตอบเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นข้อสี่จึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เอ๊ะครูไอสงสัยจังเลยว่า ทุกคนมีแนวคิดกันแบบไหนนะคะนี่เลยนะคะเด็กๆช่วยนำตารางคูณมาช่วยในการหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปใช่ไหมล่ะคะเก้าคูณสิบเอ็ดได้เก้าสิบเก้าตามโจทย์นะแปดคูณสิบเอ็ดได้แปดสิบแปดไปดูตารางคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ด หกคูณสิบเอ็ดได้หกสิบหกเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมตรงกับเจ็ดสิบเจ็ดและดาวตรงกับหกสิบหกคือคำตอบของข้อนี้นั่นเองล่ะค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนได้เรียนรู้ได้รู้จักแบบรูปต่างๆมากมายแล้วนะคะได้รู้จักตารางคูณด้วยเป็นไงกันบ้างคะสนุกเลยทีเดียวค่ะวันนี้ได้รับความรู้ไปทั้งหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครูไอขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ